เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลามาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อมันให้ดูค่ะ เนื้อมันใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มีอะไรมาอวดเพื่อนๆค่ะ แท้แด นี่คือเครื่องทำไอศครีมขนาดจิ๋วค่ะ น้ำฝนได้มาสักพักแล้วแต่ยังไม่เคยทำเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลองดูค่ะ ดูซิว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับเครื่องทำไอศครีมตัวจิ๋วตัวนี้ก่อนค่ะ เครื่องนี้ชื่อเครื่อง My Pint Ice Cream Maker มันก็คือเครื่องทำไอศครีมตัวจิ๋วนั่นเองค่ะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ก็จะมีปุ่ม power switch ก็คือปุ่มเปิดปิดค่ะ แล้ว mixing spoon คือช้อนที่ไว้ผสมตัวไอศครีมค่ะ motor unit ก็คือส่วนของมอเตอร์ที่ไว้ปั่นไอศครีมค่ะ cooling bowl ถ้วยเก็บความเย็น cooling container กล่องเก็บความเย็น นอกจากนั้นยังจะมี paddle นะคะ ก็คือไม้พายที่ต่อกับมอเตอร์ใช้ในการผสมไอศครีม อุปกรณ์ต่างๆ สามารถแยกชิ้นส่วนกันได้นะคะ แล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำแล้วก็ตัวถังเก็บความเย็นเข้าไปแช่ไว้ในช่อง freeze นะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เราจะทำไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนม มีโยเกิร์ต มีวิปครีม แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ เรามาล้างมาหั่นสตรอเบอรี่กันค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมปั่นไอศครีมกันค่ะ เอาสตรอเบอรี่ใส่ลงไปในโถปั่น ใส่โยเกิร์ตลงไปประมาณ สอง ช้อน แล้วก็นมประมาณครึ่งถ้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเครื่องทำไอศครีมของเรามันเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นปริมาณเราจะไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่วิปครีมลงไปเพื่อความหอมและความมันของไอศครีมค่ะ สักประมาณครึ่งถ้วยเหมือนกันค่ะ รอบนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ลองดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง สีสวยเชียวค่ะไอศครีมของเรา ตามคู่มือนะคะเขาแนะนำให้เอาไอศครีมที่เราผสมแล้วเนี่ยไปใส่ในช่องฟรีซประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่อยเอาไอศครีมที่แช่ไว้แล้วเนี่ยเทลงไปในคอนเทนเนอร์ที่เราแช่เย็นไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละค่ะ แล้วก็จัดการปั่นเลยค่ะ ตามที่สังเกตนะคะ พอปั่นไปสักพักนึงน่ะเสียงเหมือนกับมอเตอร์มันเริ่มทำงานหนักค่ะ เพราะว่าไอศครีมมันเริ่มแข็งตัว เราก็เลยเอาออกมาคนด้วยมือ เพื่อให้เนื้อไอศครีมนั้นมันได้รับความเย็นทั่วถึงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนื้อไอศครีมของเราเริ่มแข็งตัวแล้วค่ะ สวยเชียวค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลามาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อมันให้ดูค่ะ เนื้อมันใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง คือมันจะเป็นมันๆ แต่มันไม่มีรสหวานเลย เพราะเราไม่ได้เติมน้ำตาลลงไป ครั้งหน้าเดี๋ยวต้อง เพิ่มน้ำตาลลงไปแล้วล่ะ ครั้งนี้ทดลองทำเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปแก้ตัวกันค่ะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าถ้าเป็นเด็กเด็กๆอะค่ะ คงไม่ชอบหรอก เพราะมันจะไม่ค่อยหวาน แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราที่งดน้ำตาลหน่อยอะ อันนี้จะชอบเลย รสชาติสตรอเบอรี่ล้วนๆเลยค่ะ เปรี้ยวๆแล้วก็มันๆนิดนึงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
คลิปนี้อย่าโฟกัสที่รสชาติไอศครีมนะคะ ให้โฟกัสที่เครื่องทำไอศครีมค่ะ เดี๋ยวรสชาติไอศครีมนั้นคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลองทำกันใหม่ค่ะ
เทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้